สวัสดีครับ สุดสัปดาห์นี้ชวนไปชมเกมใหญ่กันนะครับ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ตอนนี้ก็เข้าสู่นัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับ หลังจากผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติไปก็มีศึกใหญ่ที่รอให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่นะครับ ก็เป็นเกมระหว่างโอลิมปิก lyon จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์กเซย์สองทีมนี้มีชื่อหน้าโอลิมปิกเหมือนกันนะครับ ก็เลยได้รับ nickname ในการดวลกันระหว่าง สองทีมใหญ่ในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสว่าเป็นศึก โอลิมปิโกอ่ะก็ดวลกันนะครับ สองทีมนี้ประวัติศาสตร์ถือว่าเก่าแก่แล้วก็เป็น สอง ทีมที่ยิ่งใหญ่เบอร์ต้นๆของวงการฝรั่งเศสมายาวนาน ศึกนี้ก็เลยได้รับการบิวมาตั้งแต่ช่วง เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ละช่วงแต่ละสมัยเนี่ยก็ผัดกันครองความยิ่งใหญ่มาจนกระทั่งมาแผ่วในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาหลังจากการมาของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับ ก็อย่างไรก็ดีครับ สองทีมนั้นความสำคัญในเรื่องของการเก็บผลการแข่งขันก็คือการประคองตัวเองให้เข้าไปอยู่ สาม อันดับแรกเพื่อโควต้าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้หลังผ่านไป สิบสาม เกมเนี่ยภาพรวมแล้วเป็นทางโอลิมปิกมาร์เซย์ของคอเก้ซามอรีที่ทำได้นิ่งกว่านะครับ จุดเด่นก็คือเกมรับที่เหนียวแน่นช่วงหลังๆเสียประตูน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เกมรุกก็พอไปได้ ตอนนี้อยู่อันดับ สี่ ของตารางก็ถือว่าภาพรวมไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนทางฝั่งของโอลิมปิก lyon อันดับภาพรวมก็ยังไม่ค่อยน่าพอใจนะครับ ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ในช่วงหลังในผลการแข่งขันแพ้ชนะเสมอนี่ก็สลับกันเรียกว่าเดาทางยากนิดนึง อันดับ เจ็ด ของตารางครับ แต้มน้อยกว่ามาร์เซย์ถึง สี่ คะแนน ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยสำหรับทางโอลิมปิก lyon แต่ว่าจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเกมยูโรปาลีกที่จะดักรอในกลางสัปดาห์ข้างหน้านั้นพวกเขา การันตีเข้ารอบแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปทุ่มกับเกมในลีกเอิงศึกใหญ่กับมาร์เซย์ได้เต็มที่เลยทีเดียว ส่วนเรื่องความพร้อมของขุมกำลังหลักๆเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นเช็คกันหน้างานอีกทีนะครับว่านักเตะที่ไปเล่นทีมชาติมาเนี่ยความฟิตจะอยู่ในระดับไหนจัดลงเต็มสูบได้หรือไม่นะครับก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทาง lyon พวกตัวหลักๆที่เป็นกำลังสำคัญในทีมชุดนี้แล้วก็ฟอร์มดีมาสม่ำเสมอก็คือลูคัสปาเกต้านั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวหลักแล้วก็เกมรุกก็ไปพึ่ง ฟอร์มการยิงประตูของคาโตโกเอคัมบี้แต่ว่าจุดที่เป็นปัญหาของ lyon เดี๋ยวต้องดูว่าเกมรับจะเหนียวแน่นมากขึ้นหรือเปล่าครับเพราะว่าที่ผ่านมายิงเยอะแล้วก็เสียเยอะพอๆกันจนเรียกว่าทำให้ผลต่างประตูบวกลบเป็นศูนย์ด้วยซ้ำไปส่วนมาร์เซย์ครับก็อย่างที่บอกไปว่าเกมรับเป็นจุดแข็งเหนียวแน่นแล้วก็ที่เหลือเนี่ยภาพรวมทีมค่อนข้างจะสมดุลนะครับจุดเด่นของมาร์เซย์ก็คือคู่มิดฟิลด์คู่กลางครับมาเตโอเคนดูซี่กับดิมิทรีปาเยสถ้าสองคนนี้สามารถลงสนามพร้อมกันได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ทีมนั้นมีความสมดุลมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการเจอกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้โอกาสเสมอเป็นไปได้สูงมากๆนะครับหรือว่าอาจจะมีผลแพ้ชนะเนี่ยก็ต้องไปวัดกันที่ความฟิต line up สิบเอ็ด ตัวจริงหน้างานกันอีกทีเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะครับคู่ดึกคู่ปิดท้ายของลีกเอิงสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ตีสองสี่สิบห้าทาง True Vision วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ